ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาเล่าเรื่องนะครับที่หนุ่ยได้ไปอ่านมาเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวที่เป็นเรื่องธรรมดาในประเทศญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่าหลายๆคนก็อาจจะได้เจอถ้าถ้าอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะได้เจอในทุกๆสัปดาห์หรือทุกเดือนนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะต้องมีสักครั้งสองครั้งในแต่ละเดือน แต่ว่าก็แล้วแต่ที่ด้วยนะ บางที่ก็จะเกิดถี่มากๆ เช่นที่หนุ่ยเคยเห็นก็อิบารากิอะไรพวกนี้ แต่โซนที่หนุ่ยอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบนานๆมาทีนึงนะครับ หรือว่าบางที่ก็ มันก็แล้วแต่จังหวะเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนอย่างไรบ้างนะครับ แต่ในประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะมีการให้เตรียมความพร้อมเตรียมตัวให้ เกี่ยวกับแผ่นดินไหวใหญ่ในรอบกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ยเนาะ เห็นเขาว่าในในรอบสามสิบปีหรืออะไรนี่แหละ เขาก็จะมีแผ่นดินไหวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่นี่หนุ่ยก็ยังไม่ confirm เนาะ แล้วก็ เขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่าจิจินนะครับ จิจิน บ่อยครั้งนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีก็คือเหตุผลก็คือที่ตั้งของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอยู่บนรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกจำนวนมาก และโดยหลักการแล้วเนี่ยแผ่นดินไหวก็จะเกิดจากการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ทำให้เกิดรอยแยกรอยต่อแล้วก็แรงสั่นสะเทือนต่างๆ จึงไม่แปลกที่ประเทศญี่ปุ่นจะเป็นเอกอุทางด้านการเผชิญกับภัยธรรมชาติในรูปแบบนี้ นะครับ ทางนี้เนี่ยถ้าหากว่าเทียบกับบ้านเราอย่างประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะมีในบางที่หรือว่าแบบแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ แต่ถ้ามีครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นโซนที่เคยได้ข่าวเช่นเชียงใหม่เชียงรายอะไรโซนนั้น แล้วก็ด้วยความที่สถาปัตยกรรมหรือว่าบ้านเมือง เอ่อ สิ่งปลูกสร้างต่างๆในประเทศญี่ปุ่น เอ้ย ในประเทศไทยของเราเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อรองรับในสิ่งนั้นก็อาจจะเกิดพังทลายได้อย่างง่ายนะครับ แต่ส่วนในของญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างมาเพื่อรองรับกับสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ทั้งโบราณสถานเก่าๆต่างๆก็ถูก ถ้าหากว่า เอ่อ โครงสร้างไม่ได้ถูกรองรับมาเพื่อการเผชิญกับแผ่นดินไหวเนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างต่างๆเหล่านั้นนะครับ หลายคนก็อาจจะแบบไม่เคยได้ฟีลเนาะมาที่ญี่ปุ่นครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกตื่นตระหนกบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจอกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆ ในบางครั้งพวกรถไฟอะไรต่างๆก็อาจจะหยุดได้นะครับ คราวนี้เนี่ยหลายๆคนก็ อาจจะถามว่าการเกิดแผ่นดินไหวแล้วเราจะเตรียมตัวอย่างไรได้บ้างนะครับ คราวนี้เนี่ย เขาก็มีข้อแนะนำนะครับว่า หนึ่งเลยก็คือให้เราพยายามฝึกซ้อมนะครับในเรื่องของการอพยพการเกิดแผ่นดินไหวเสมอ นะครับ แล้วก็การเตรียมถุงยางชีพเป็นหลักนะครับ หรือว่าถุงยางชีพภาษาญี่ปุ่นก็คือฮินันบุกุโระนะครับ ฮินันบุกุโระ ซึ่งแน่นอนว่าการอพยพต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องรู้จากบริเวณนะครับ อย่างเช่นในบริเวณใกล้ๆนะครับ อย่างเช่นโรงเรียน สถานที่ที่เป็นสวนสาธารณะต่างๆนะครับก็จะเป็นสถานที่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็อาจจะต้องสำรวจนิดนึงส่วนในการเตรียมถุงยางชีพก็น่าจะมีขายตามห้างนะครับเราก็สามารถที่จะเตรียมถุงแล้วก็ซื้ออาหารที่สามารถที่จะทำสำเร็จรูปโดยไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยเออก็น่าจะพอที่จะพยุงชีพได้นะครับแล้วก็อย่างช่วงโควิดอย่างนี้เขาก็จะต้อง มีการให้เตรียมในส่วนของพวกเจลแอลกอฮอล์ล้างล้างมืออะไรต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ย เขาบอกว่า อันที่จริงแล้วเนี่ยแผ่นดินไหวมันไม่ได้ฆ่าเรานะครับแต่ว่า ถ้าหากว่ามันเกิดเหตุแผ่นดินไหวแรงๆมากจริงๆเนี่ยสิ่งที่จะฆ่าเราได้เนี่ยก็คือหลังคาบ้านหรือสิ่งของที่อยู่ในบ้านเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการเอาของไว้ในที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มักที่จะให้ไม่พยายามวางยังไงก็ได้ให้การเกิดแผ่นดินไหวแล้วมันจะไม่ล้มลงมาแล้วก็เป็นอันตรายต่อเรานะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือขั้นตอนต่างๆในการที่เรา เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วเราควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนว่าหนึ่งก็คือปิดแก๊สนะครับ การที่เราปิดแก๊สเนี่ยก็คือช่วยป้องกันไม่ให้แก๊สมันรั่วไหลหรือว่าทำให้เกิด การระเบิดอันเนื่องมาจากแบบอาจจะมี ignition source หรือว่า สิ่งที่กำเนิดไฟได้ประกายไฟต่างๆได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สองก็คืออย่าอย่าเพิ่งตกใจแล้วก็เปิดประตูออกไปทันทีนะครับเพราะข้างนอกอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เราไม่รู้เช่นอาจจะมีกระจกแตกอาจจะมีต้นไม้โค่นต่างๆนะครับ ข้อที่สามเนี่ยก็คือหาที่กำบังนะครับดีที่สุดก็คือโต๊ะนะครับ โดยปกติแล้วก็เขาก็จะมักจะให้มุดใต้โต๊ะนะจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเกิดแผ่นดินไหวแรงๆนะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าให้แง้มประตูหรือหน้าต่างเอาไว้บ้างนะครับเผื่อว่าเป็นทางออกเมื่อยามที่แผ่นดินไหวมันได้สงบไปแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือการมีสตินะครับเวลาเราจะไปในที่ต่างๆก็ไม่วิ่งนะครับก็พยายามเดินแล้วก็อย่างมีสติแล้วก็จะทำให้เราปลอดภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับแล้วก็การที่สิ่งของต่างๆมันก็ เราก็ได้ระมัดระวังได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับเช้านี้ Morning Share วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะให้หนุ่ยพูดอะไรเพิ่มเติมใน Morning Share ครั้งหน้าก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ